และแล้วนะคะในวันต่อมานะคะ หลังจากที่ทำเลสิก 1 วันเต็มๆนะคะ เราก็ได้นอนพัก จากนั้นเราจะต้องมา follow up ในวันต่อไปนะคะ ก็ คุณหมอนัด 8:30 ค่ะ แต่เรามาถึงโรงพยาบาล 7:30 นะคะ เช้ามาก เนาะ เราก็เดินๆดูนะคะว่า ยังไม่มีใครมาเลย เราต้องไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ก็มีเซเว่นในโรงพยาบาลนะคะ ก็ ปกติเป็นคนไม่กินมื้อเช้าเลย แต่พอทำเลสิกปุ๊บ เขาจะต้องมียาให้เราทานนะคะ เป็นยาทานเช้ากับเย็นนะคะ แล้วก็มียาหยอดตาให้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เราก็เลยต้องมากินมื้อเช้านะคะ เพื่อ จะต้องกินยาหลังอาหารนั่นเองนะคะ เราก็ไม่ได้เข้าเซเว่นนานแล้วก็ อะไรน่ากินก็หยิบๆมาเลยนะคะ ก็ นั่งกินนะคะ ตรงแถวๆโรงพยาบาลแหละค่ะ บรรยากาศตอนเช้าแบบมัน ก็เงียบเหงานะ เราก็ไปคนเดียวนะคะ จริงๆตอนไปตรวจ follow up ในวันต่อไปอย่างเงี้ย ถ้ามีญาติไปก็ได้นะคะ จะแอบเห็นได้ว่าจริงๆหมอนัดนะคะ ให้ใส่ที่ครอบมาเท่านั้น แต่เราอะนั่งแท็กซี่ไง เราก็กังวลว่าถ้านั่งแท็กซี่แล้วมันดูแปลกๆ กลัวมองไม่ชัด กลัวดูแปลกในสายตาคนอื่นนะคะ เราก็แอบใส่แว่นแล้วก็ออกมานะคะ แล้วพอจะไปพบคุณหมอเราก็ มาเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ หลังจาก กินอาหารเช้า กินยาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มาหยอดตาตอนเช้า แล้วก็พยายามติดที่ครอบตาเองค่ะ อันนี้อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ อยู่ในห้องน้ำของโรงพยาบาลนะคะ ก็ ติดตาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า คุณหมอย้ำเลยว่า ให้ใส่ที่ครอบตามานะ แล้วให้พกแว่นกันแดดมา เดี๋ยวมา เช็คค่าสายตาเนาะ จะบอกว่าวันนี้พอตื่นมาของวันนี้นะคะ เรามองชัดมาก นะคะ จะบอกว่ามองชัดเลย แต่เราประเมินตัวเองไม่ได้ว่าชัด 100% ไหม ก็เดี๋ยววันนี้จะไปตรวจกันนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยคือแบบมองชัดมากอะ คือชัดแบบไม่ต้องเพ่งเล็งเลยนะคะ ก็ เตรียมใบนัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ไปหาคุณหมอกัน ตอนนี้ก็ใกล้ๆ 8:30 แล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมตัวกันนะคะ ที่โรงพยาบาลศูนย์เมตตา ที่ทำเลสิกของวัดไร่ขิงนะคะ ก็ ศูนย์เลสิกเนี่ยก็จะอยู่ชั้น M นะคะ จะขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นบันไดธรรมดา หรือว่าขึ้นลิฟต์มาก็ได้นะคะ เราก็มาที่ชั้น M แล้วก็เดินไปที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะ ช่วงที่มาถึงนะคะ เราก็ จะมีพยาบาลเข้ามาดูแลนะคะ พยาบาลก็จะมาเช็คค่าสายตาให้เรานะคะ นี่ก็จะเป็นห้องดูแลทุกอย่างเลยนะคะ เช็คค่าสายตานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดตาให้เราอีกรอบ จากนั้นก็ที่เราพยายามครอบตามาก็ถูกเอาออกนะคะ เรียบร้อย ตรงเนี้ยจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็มีคิวของ คนไข้คนอื่นด้วยนะคะ เราก็ ได้คิวทั้งหมด ประมาณคนที่2นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะไปถึง ก็ใช้เวลา 8:30 ที่ไปถึงนะคะ ชั่วโมงนึงนะคะ มีพยาบาลมาดูแลนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะคะ ก็ได้คุยกับคุณหมอประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ก็คุณหมออัปเดตอาการนะคะ ตอนนี้ตาขวามองเห็นชัด 100% ทุกอย่างนะคะ ส่วนตาซ้ายมีความมัวๆนิดนึงนะคะ ซึ่งเราแบบแฮปปี้มากๆเลยนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้ใส่แว่นกันแดดตลอดเวลา แล้วก็ใส่ที่ครอบตอนนอนนะคะ อันนี้ก็ต้องไปปฏิบัติตัวหลังจากนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ปะทะแดดเลยนะคะ แบบออกมาก็ ตอนนี้เรารู้สึกว่าแดดแรงแต่เราก็ไม่แสบตานะ ก็ ใส่แว่นกันแดดนะคะ ออกมาหลังจากที่ตรวจเสร็จนะคะ ครึ่งเช้าก็ผ่านไปแล้วนะคะ ก่อนกลับก็แวะหาร้านกาแฟนิดนึงนะคะ อยู่แถวโรงพยาบาลเลยนะ เราก็ได้กาแฟมา1แก้วนะคะ จากนั้นก็มองหาแท็กซี่ แล้วเราก็นั่งรถกลับกันค่ะ ยังไงก็รอเจอตรวจครั้งหน้านะคะ